วันนี้จะคุยเรื่องนรกอเวจีของห้าผู้ถูกธรณีสูบรายที่สี่นางจิญจมาณวิกา หญิงงามนามว่าจิญจมาณวิกา เธอเป็นคนชั่วช้าบาปหนานักเป็นสาวกพวกเดียรถีมีบาปหนักชั่วยิ่งนักกล่าวร้ายพระพุทธองค์ นางจิญจมาณวิกาเป็นหญิงที่เลอโฉมคนหนึ่งแห่งกรุงสาวัตถีแต่จิตใจชั่วช้ายิ่งนักเป็นสาวกของพวกเดียรถีรับอาสาพวกเดียรถีไปกล่าวร้ายพระพุทธเจ้าด้วยการกระทำตนทุกเช้านางจะเดินออกจากพระเชตวันมหาวิหารเข้าไปในเมือง เมื่อตกตอนเย็นนางก็จะแต่งตัวให้สวยเดินทาง จากเมืองเข้าไปยังวัดพระเชตวันมหาวิหารกระทำเช่นนี้เป็นประจำจนกระทั่งผู้คนที่พบเห็นเข้าก็สงสัยว่าเข้าไปทำอะไรในวัดพระเชตวันทุกวันนางก็ตอบว่าไปปรนนิบัติรับใช้พระพุทธเจ้า นานวันเข้านางก็แสร้งทำเป็นตั้งครรภ์ขึ้นโดยการเอาผ้ามาผูกหน้าท้องให้โตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น ผู้คนสงสัยว่าไปท้อง กับใครมา นางจิตมานวิกาก็ตอบว่าท้องกับพระพุทธเจ้าผู้คนที่ได้ฟังเช่นนั้นคนที่ยังเป็นปุถุชนอยู่ก็หลงเชื่อ นานวันเข้านางก็ไปให้ช่าง ทำไม้กลมๆทรงโค้งๆแล้วเอามาผูกหน้าท้องไว้ให้เหมือนกับครรภ์ที่แก่แล้ว วันหนึ่งนางเข้าไปพบพระพุทธเจ้าขณะที่พระพุทธเจ้ากำลังแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพุทธบริษัทอยู่นั้นนางก็ไปต่อว่าพระพุทธเจ้าด้วยเสียงอันดังว่า ดีแต่เทศนา สอนคนอื่นเขาลูกในท้องของนางกลับไม่สนใจ พระพุทธเจ้าได้ฟังดังนั้นก็อยู่ในอาการสงบแล้วตรัสขึ้นว่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่รู้กันเฉพาะเราทั้งสองคนเท่านั้น นางจินตมานวิกาได้ทีก็ขึ้นเสียงว่าก็ใช่นะสิผู้คนในที่ประชุมนั้นก็แตกตื่นกันบรรดาคนที่เป็นปุถุชนก็หลงเชื่อว่าเป็นความจริงแต่พระอรหันต์ ไม่ได้เชื่อเช่นนั้น ขณะที่นางจินจมานวิกากำลังแสดงอาการเกรี้ยวกราดอยู่นั้นทันใดนั้นไม้ที่ผูกอยู่ติดหน้าท้องของนาง ของนางจินจมานวิกาก็หล่นลงไปกระทบกับหลังเท้าได้รับความเจ็บปวดเมื่อความลับถูกเปิดเผยขึ้นผู้คนก็สาปแช่งด่าแล้วไล่ทุบตีนางจินจมานวิกานางจินจมานวิกาวิ่งออกไปจากวัดพระเชตวันมหาวิหาร เมื่อรับสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าแล้ว พระธรณีก็สูบร่างของนางจิญจมาณวิกาให้จมดิ่งลงสู่มหานรกอเวจีด้วยความชั่วช้าของนางที่ใส่ร้ายพระพุทธเจ้า ซึ่งถือว่าเป็นบาปอันหนักยิ่ง นี่คือนรกอเวจีของนางจิญจมาณวิกา โปรดติดตามนรกอเวจีของห้าผู้ถูกธรณีสูบรายที่ห้าในโอกาสต่อไป ด้วยความปรารถนาดีจากรองศาสตราจารย์ยนต์ชุ่มจิต ข้าราชการบำนาญมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอบึงจังหวัดราชบุรี